สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติมีหลายอัปเดตด้วยกันนะครับอัปเดตแรกภาพความประทับใจงานล่าสุดที่จังหวัดระยองเห็นแล้วน่าชื่นใจขอนำเพียงบางส่วนมาให้ FC แฟนคลับแม่ๆได้เห็นภาพความประทับใจนี้ความประทับใจแรกเข้าไปหาคุณยายที่นั่งรถเข็นอยู่ด้านล่างเวทีขณะร้องเพลงซึ่งส่วนตัวผมจะรู้สึกซาบซึ้งทุกครั้งที่น้องเข้าไปให้กำลังใจคุณยายที่ท่านไม่สามารถเดินมาหาน้องได้มันดีต่อใจที่สุดและผมก็เชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดของคุณยายน่ารักมากๆ ภาพความประทับใจที่สองเห็นเชือกรองเท้าน้องหลุดเลยผูกให้เป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจในงานนี้มันแสดงให้เห็นว่ามีความรักความห่วงใยให้กันตลอดเวลาไม่ใช่ว่าทุกท่านจะไม่ห่วงน้องนะครับแต่บังเอิญคุณพี่ท่านนี้เห็นก่อนจึงผูกให้น้องก่อนนี่แหละคือรักและห่วงใยที่มีให้กันตลอดเวลา
อะไรนะครับเชือกรองเท้าหลุดนะครับ ขอบคุณมาก
ส่งเสียงได้ไหมน้องไรอัลกาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โหอุ้ยน่ารักจังเลย อ่ะฝั่งขวามือเสียงหน่อยเร็ว ด้านหน้าหน่อยค่ะ เอาฝั่งซ้ายมือ ด้านบน และพวกเราเซ็นทรัลระยอง ขอบคุณจากด้านซันต้าปีนี้ถูกใจไหมจ๊ะ ที่สุดน้องไรอันจ๋า สวัสดีค่ะเราเจอกันบ่อยมากเลย
ใช่ครับ
น่าจะเป็น
แม่อังมีโพสต์ขอบคุณคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับว่าขอบคุณพี่น้ำฝนนะคะเจ้าของรองเท้าผูกเองเป็นอีกภาพที่น่ารักมากๆภาพความประทับใจที่3สุดอบอุ่นภาพพันคอจากมือคุณแม่เป็นอีกภาพที่น่ารักมากๆดูไปยิ้มไปในความน่ารักของสองพี่น้องที่มาสร้างความสุขเป็นสีสันในงานนี้น่ารักมากๆ
โอเค จบแค่นี้แล้วแม่ จบเพลงแล้ว ฮะ นั่งลง เอามาแล้วอ่ะ อธิบายมา รูปสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ อะไรนะ แดงสุริยาเป็นอะไรกับลูกสุริยาป่ะ ไม่ใช่นะ เอาชื่อขนุนนึกว่าเป็นนักร้อง ต้องกินกินอยู่แล้ว อร่อยเอามาอีกถ้วยแล้วเอามา นั่งนี่รอ เดี๋ยวจะนั่งรอตรงนี้นะ ในลูกแรกใช่ไหมลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายเหมือนกัน ลูกสุดท้ายปี67อ๋อมาด้วยกันหรือเปล่า พี่น้อง จำได้โอ้โห ทำไมจำไม่ได้อ้าว มันจำได้ฮะอะไรนะนายนไม่โยนดูสิไม่แสงโดนแดดแรงนิดนึงช่วงนี้แดดมันแรงเดี๋ยวเดือนหน้าหนาวๆแล้วจะตึงแล้ว อะไรนะ ผ้าพันคอขอบคุณมากครับ พันให้ดูเลย ทำเองเลยเหรอ สวยสวยบางคนทำมาแล้ว อร่อยไหมเนี่ยอันเนี้ย แดงสุริยาอีกแล้ว โอเคหันหน้ามาขอให้หันหน้ามา อ่ะ หันหน้าทีอ่ะขอบคุณครับเราแต่ลืมเอาจับมือหน่อยเอา โอเคเดี๋ยวเดือนหน้าอากาศหนาวก็จะไม่ย่นแล้วนะ อันนี้แล้วไม่ต้องเครียดอย่าไปเครียดเดี๋ยวสิ70อะไรนะดูเหมือน17ขอบคุณครับ อ่ะพี่ปอฝากไปหน่อย อะไรนะโอ้ยนั่งคุยกันนี่ก็เหนื่อยแล้วอะ อันนี้นะครับ ฝากหนู ฝากให้น้องไปเซ็นอ่ะมา
หลังจบงานทางเซ็นทรัลระยองมีโพสต์ที่อ่านแล้วฟังแล้วหัวใจฟูสุดๆมีข้อความว่าสิ้นสุดการรอคอยภาพบรรยากาศสุดฟินการฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองกับอภิมหาความสุขส่งท้ายปี Meet and Greet with ศิลปินหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิตบอกเลยแฮชแท็กคริสต์มาสนี้ที่เซ็นทรัลดีต่อใจที่สุดมีภาพความประทับใจมาให้ชมด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพความประทับใจงานล่าสุดที่จังหวัดระยองสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังนปลาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ